โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead by Daylight Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในการอัปเดตครั้งใหม่ล่าสุดนะครับผมเวอร์ชัน 4.2.0 นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอัปเดตมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าล็อบบี้เลยเนาะ โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในหน้าล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ภาพแบบโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันปรับความมืดขึ้นนะครับผมน่าจะปรับความชัดด้วยเนาะลิ้นพันนะครับผมเมื่อกี้ขออภัยด้วย โอ้โห ก็อัปเดตครั้งใหม่ล่าสุดนะครับผมก็มี 5 ข้อเนาะที่เขียนในอัปเดตนะครับผมเกมนี้อยู่ที่4 GB นะครับผมหลังจากอัปเดตมานะ ก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับผมว่าอะไรบ้างเนาะ5 ข้อ ก็ปรับสมดุลของ The Cannibal The Heavily แล้วก็ The Clown แล้วก็ perk ต่างๆนะครับผมสำหรับข้อแรก ข้อที่ 2 คือปรับปรุงการควบคุมและเคลื่อนไหวน่าจะ ปรับปรุงการเคลื่อนไหวภายในเกมเนาะ ส่วนข้อที่ 3 ก็คอลเลกชันใหม่นะครับผม Back to School เนาะ ข้อ 4 คือการปรับปรุงภาพลักษณ์ของยามาโอกะ ก็น่าจะด่านของยามาโอกะนั่นแหละ ส่วนข้อที่ 5 นะครับผมแก้ไขข้อบกพร่องเนาะข้อนี้นี่สุดจัดผมพูดเลยน้องๆทำไมสุดจัดอ่ะก็ มันแก้บั๊กเก่าแล้วนะครับผมพูดเลยตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ยมันเป็นเหมือนกันทุกครั้งแล้วผมก็จะพูดแบบนี้ทุกครั้งว่ามันแก้บั๊กเก่า 100% และก็เพิ่มบั๊กใหม่ 100% นั่นเองนะครับผม <laughs> หยอกเล่นแซวเล่นแต่ก็มีอย่างเงี้ยมันก็เป็นเหมือนที่ผมพูดเรื่องแหละอะไรวะลิ้นพัน มันก็เป็นเหมือนที่ผมพูดนั่นแหละจริงๆนะ ก็ลองไปดูกันแนวเองแล้วกันเวอร์ชันนี้ ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัปเดตครั้งใหม่ที่เขาปรับมา 5 ข้อนะครับผม ก็ในส่วนของตัวเลือกนะครับผมตอนนี้ ยังเป็นปกติอยู่ การควบคุมมีอันใหม่มาแล้วว่ะ คืออะไรอะขยับเล็งมอง ประเภทของการควบคุมคืออะไรวะเนี้ย น่าจะเป็นแบ่งครึ่งมั้ง มีให้เลือกมานะครับผม2อย่างเนาะมันปรับมาให้เป็นอันฝั่งขวานะ อันนี้มาใหม่นะครับผมประเภทการควบคุมเนาะ ส่วนภาษาก็ปกตินะครับผม เห็นปะไม่มีอะไรกราฟิกก็ยังเป็น 30 fps อยู่สำหรับ โทรศัพท์ของผมคือ iPhone 7 Plus นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเรา เข้าไปเล่นสักตาแล้วกัน โอ้ภาพมันแบบคมๆขึ้นนะ เอาเรื่องเกิน ขอของจัดเต็มหน่อยแล้วกันแป๊บนึงนะเอากล่องพยาบาลไปเข็มแดงด้วย โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับผมว่ามันจะต่างจากเวอร์ชั่นเดิมยังไงนะที่เขาบอกว่าปรับปรุงการควบคุมเคลื่อนไหวเนาะโอเคไปกันเลย โอเคครับผมโอ้ยกระตุกเลยอัปเดตใหม่ <laughs> ลืมบอกไปว่าอัปเดตก่อนเข้าอ่ะจะมี1กิกนะ The Nurse อุ๊ย มันปรับใหม่ปะ โหภาพโคตรมืดอ่ะ แมปมัน clean ขึ้นนะเฮ้ย เครื่องปั่นไฟแบบในคอมเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องเกิน เฮ้ยเปลี่ยนเป็นเครื่องปั่นไฟแบบในคอมเลยครับผมแบบใน PC เลยนะ โอ้โห เอาเรื่องเกิน แล้วมันมาแล้ว The Nurse อ่ะ ถ้ามีกระตุกกระตุกนิดนึงขออภัยนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งอัปเดตมานะ เดี๋ยวผมต้องไปลองเล่นอุ้ยตู้ก็เปลี่ยนเหมือนในคอมเลย โอ้โหนึกว่าไม่โดน ผมข้อตื่นเต้นอะ จูกับ The Nurse ครับผม ตอนนี้จะรอดไหมเนี่ย อุ้ยภาพมันแบบ สวยขึ้นเรื่อยๆเลยอะ The Nurse อยู่บนบ้านนะ ภาพสวยขึ้นเยอะเลยครับผม แล้วก็เปลี่ยนไม้ไม่คิดว่ามันจะเปลี่ยนเร็วขนาดนี้นะเนี่ยแต่ในคอมก็เปลี่ยนมาได้สักพักแล้วเนาะผมเล่นทั้ง PC ทั้งในมือถือเลยนะแต่ว่าส่วนมากใน PC ผมจะไม่ค่อยได้เล่นเซอร์นะ อุ้ยกล่องก็เปลี่ยนเหรอ กล่องเปลี่ยนหมดเลยเหมือนใน PC เลยครับผม map ก็เปลี่ยนนะภาพมันจะปรับขึ้นมันจะไม่ชินแบบเดิมเลยอะคือผมรู้เลยอะ ถึงจะไม่ค่อยได้เล่นช่วงนี้ไปหนีไปเล่น Among Us แต่ว่า กลับมามันแปลกตาหมดเลยครับผม โอ้โอเคอยู่ โอ้โห ยังไม่ได้ปั่นไฟเลยเดินชม map อย่างเดียวเลยไปปั่นไฟก่อนนะ คุมเครื่องอยู่นะครับผม เสร็จไป2เครื่องแล้วเหรอวะปั่นไฟไวจังวะมีอุ้มแล้วคุมเครื่องด้วย โอเคเดี๋ยวผมปั่นไฟก่อนนี่คือการปั่นไฟแบบใหม่นะครับผม โอ้โห เพื่อเราโดนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเสาแรกนะมีบาร์บีคอนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ บาร์บีคิวไม่ใช่บาร์บีคอนปะโท โอเคเขาเล่นเป็นอยู่นะครับผม The Nurse คนนี้นะอุ๊ยซ้ำตัวเดิมเหรอ หรือว่าเพื่อนเราช่วยไม่ดูวะเนี่ย ปั่นไฟแบบใหม่เหมือนในคอมสวยมาก เครื่องปั่นไฟก็เปลี่ยนด้วยนะครับผม ก็เวอร์ชัน 4.2 เนาะอันนี้เผื่อใครถามอีกรอบหนึ่งนะครับผม ภาพสวยขึ้นเยอะแล้วก็มืดลงหน่อยเนาะ คือภาพอะสังเกตได้ชัดเลยว่ามันจะมืดลงกว่าเก่าเยอะมากนะครับผม อุ้ย เท่มากเลย ผมชอบอะ ใน PC ผมก็ชอบแต่ผมไม่ค่อยได้เล่นเซอร์ไง ผมเล่นแต่ฆาตกร ฆาตกรก็เล่นแค่ตัวเดียวคือ The Nurse ในมือถือก็เล่นอยู่ตัวเดียวครับผม The Nurse แค่นั้นแหละ ตัวอื่นเล่นไม่ค่อยจะเป็นเหมือนช่องอื่นเขาหรอกเนาะ ก็ถ้าใครอยากได้ความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับ The Nurse ในมือถือนะครับผมสามารถ เข้าไปที่ Discord ของผมได้นะครับผม เฮ้ย เราจะวิ่งมาเป็นขบวนพาเหรดทำบ้าอะไรตรงนี้อะครับ มีรูนด้วย ก็เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องอ่ะครับผมคุณผู้ชม เรียบร้อย เสียงมันอะ <laughs> ไปช่วยเพื่อนก่อน ไอ้ที่แตก รอไว้ก่อน คนเจ็บอันตราย มันกลับไปอุ้มแล้ว มีคนไปฮิว มันน่าจะอุ้มเลย เราปล่อยไว้ก่อน ไอ้เฟิงหมิน ไปฮิวให้คนอื่นก่อนจะดีกว่า The Nurse เฮ้ย ช่วยเร็วไป มันยังอยู่แถวนี้อยู่ เอ้า สงสารเพื่อนว่ะ ผมต้องดึงมาไกลกว่านี้ก่อน มันวิ่งกลับไปได้ มันยังไม่ได้ใช้บิง2เลย รีบช่วยเกิน เพื่อนตายเร็วอย่างเงี้ย แทงหลังมีป่ะน่ะ โอ้ ตายละแบบเนี้ย พูดเลย มี Borrowed Time นะ เอ้ย อย่าไปซ่าไป ไปดิ เดี๋ยวอย่าไปซ่ากับมันไปก่อน ผมมี Borrowed Time นะ เพื่อเราก็ซ่าทั้งสองคนเลย ตอนนี้เรายังไม่ควรซ่านะครับผม ปั่นไฟก่อน มันเล่นเป็น ไปที่อื่น อะไรจะฮิวให้ได้เลย เดี๋ยวก็ตายหรอก เพื่อเราช่วยไม่ดูนะครับผม ถ้า The Nurse ยังไม่ blink 2อ่ะ แล้วมันอยู่ใกล้อย่ามันกด blink อีกทีมันก็มาถึงเราแล้ว อย่ารีบช่วยเกินนะครับผม อย่ายีบอะไรของผม อย่ารีบช่วยจนเกินเหตุนะครับผม มันไม่โอเคนะ เพื่อนตายไว เมื่อกี้ผมไปช่วยกะจะ trade แทนเลย แต่ว่ามี Borrowed Time ต้องให้ปั่นไฟคนหนึ่งตอนเนี้ย โอ้โห เอาอีกแล้ว ตายแล้วนะ แบบนั้นนะ มี Borrowed Time ก็เปล่าไม่รู้ มันซ้ำตัวเดิมเดี๋ยว Nurse อะ ไป อย่าล้มไม้ ไปปั่นไฟสักคนอีกคนหนึ่งใช่ไหมปั่นไฟอยู่ ตัวนี้มันไม่ได้บิงแมนขนาดนั้นอะแต่มันเล่นเป็นอยู่พอได้ แต่ว่าตอนนี้เราประมาทมันไม่ปั่นไฟแล้วไปซ่ากันอะตอนนี้ปั่นไฟให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยซ่าโนวันเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าบิงเป็นอย่างนี้ไม่น่ามีโนวันหรอกดูง่ายมาก บิงเป็นส่วนมากไม่มีคนที่ไหนเขาโนวันมาครับผมจริงๆนะ ตัวเนี้ย ไปปั่นไฟสักคนได้ปะ ผมยังไม่โดนสักเสาเลย ให้มาเล่นกับผมสักเสาก่อนมานี่มานี่ ให้มันมาเล่นกับผมนี่ เล่นกับผมนี่ มานี่มานี่ ผมยังไม่โดนสักเสาให้มันเล่นกับผมไปก่อน ผมมีแทงหลังด้วยมีลุกเองอีก เอาไว้เขาตีฟรีอะติดธนาโทเฟียไปเนี่ยเอาไม่มีว่ะ มันจะเล่นใครเนี่ย เล่นผมเล่นผม
ใครเห็นก็ว่าตาย โอ้ไม่ตาย ตายดิ
โอเคโอเคได้อยู่ ผมโดนเสาแรกให้มันไปฮิวกันก่อนไม่งั้นตายหมดตี้อ่ะผมพูดเลยไอ้พวกนั้นจะตายอยู่แล้วน่ะมีผมคนเดียวยังไม่โดนมั้งเนี่ย อย่าบอกนะ น้องๆบอกแบบนี้ไม่ได้เรียกแคมแบบนี้เรียกโซนโซนเครื่องแล้วไม่ใช่โซนเสาแบบนี้ผมบอกไปแล้วว่าโซนเสาหลายทีแล้วนะ ไม่ต้องมาช่วยผมอะใกล้ๆเสาสองค่อยมาช่วยไอ้พวกบ้านี่มัน <laughs> เล่นอะไรกันวะเนี่ยมันวิ่งตามมาแล้วนะ ไปที่อื่นก่อน ไปปั่นไฟก่อนอีกเครื่องนึงยังไม่เสร็จเลยอย่าประมาทดิ โอ้โห นี่ไงล่ะโซนเสาอะชัดเจน กลัวแพ้จัดเลย ไม่นะ สวยสวย ผมเล่นเองผมเล่นเองมานี่มานี่มานี่ ผมกลัวมันตีแบบบลูทูธผมเลยกดตายยากไว้ก่อน ระแวงไว้ก่อนดีสุดครับผม หนีไป regroup กันก่อนตอนนี้ ผมต้องฮิวให้มันก่อนมันจะตายแล้วไอ้เฟิงหมินอะอย่าไปซ่า ตาเนี้ยมันจะชนะได้ถ้าเราเล่นกันแบบดีๆแบบไม่ไปป่วนฆาตกรเนี่ยมันบิงพอเป็นอยู่นะเดอะเนิร์ดคนเนี้ย ประมาทไม่ได้นะครับผมตัวเนี้ย ไอ้นั่นตายแล้วบอกแล้วอย่าไปเล่นมั่ว
Nope.
ไอ้นั่นมันไปเล่นมั่วคนช่วยอะมั่วมันเลยตายเร็วนะครับผมตายแล้วมั้งคนหนึ่ง ปั่นไฟเหลือเครื่องนึงอะจะรอดไหมเนี่ยคราวเนี้ย ไปปั่นไฟ จะเสร็จจากเครื่องไหมเนี่ยบอกแล้วว่าอย่าเล่นกันมาโท เดี๋ยวได้ตายกันหมดอะ จะซ่าก็ปั่นให้มันเสร็จก่อนแล้วค่อยไปซ่ามาโทมาซ่าตอนยังปั่นไม่เสร็จอย่างนี้ก็เละอะดิครับ มันดูไม่ออกกันหรอว่ามันบิงเป็นเนี่ยเดี๋ยวเนิร์ดคนเนี้ยอย่ามาแถวนี้ดิเพื่อนปั่นไฟแถวนี้ก็ไปจุกที่อื่น ไอ้เฟิงหมินก็ซ่าเหมือนกันนั้นทำไปเล่นไป เอ้ามันค้างอะไรวะเดอะเนิร์ดอะเอ้า ไปแตะเครื่องปั่นไฟให้สักคนได้ไหมเนี่ย เจอหลุมแล้ว โอ้โหเล่นยากจัดเลย โดนคุมโซนเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยอย่ามาแถวนี้ดิ ไปเล่นที่อื่น เอ้ามันปั่นเสร็จตรงนู้นอีกอะไรกันครับเนี่ย เก็บเครื่องไว้เหรอ เอาเรื่องเกินเก็บเครื่องไว้ก็ไม่บอกเครื่องไหนก็ไม่รู้ ปั่นหลอกตรงนี้แน่เลยแสดงว่าอย่างนี้เนี่ย อย่างน้อยก็พอฉลาดอยู่ คือผมไม่ได้ว่าผมฉลาดหรือเล่นเก่งอะไรนะคือผมพยายามเล่นให้ดีที่สุดในเกมเนี้ย เปิด99ไว้ก่อนอย่าเปิด 100% เด็ดขาดเฮ้ยไฟประตูเปลี่ยนใหม่เป็นสีเหลืองเหรอวะ อ้าวโนวันเหรอ ถามจริง ไป ไปที่ประตู99แล้วไอ้เฟิงหมิน ออกเกมเหรอ บิงเป็นออกไม่น่าออกเปิดโปรหรือยังไง <laughs> หยอกเล่นนะ ยังไงไอ้น้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะยัง เปิด hack map เหรอยืนเฉยๆเนี่ยแกะโทเทมมาเล่นดีกว่า เฮ้ยระวังแตกนะไอ้คนเจ็บเนี่ยระวังตัว เฮ้ยเปิดแล้วว่ะเอาว่ะกลัวไม่ได้ออกจัดเลยเฮ้ยมีเสียงเวลาจึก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 ด้วย หรือผมไม่ค่อยได้ยินวะตอนนี้ได้ยินชัดเลยจึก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 อะเวลา end game อะ เล่นไม่เข้าท่าระวังเบ้าหน้าไม่เข้าที่นะครับผมเดี๋ยวเนื้อคนนี้ โอเคออกไปออกไปหมดสวย เฮ้ยเสียงเปิดประตูเบาขึ้นผมลงหลุมดีกว่าลงหลุมแบบหล่อๆ ขอยืนรอหน่อยเถอะ โอ้โหยังจะบิงมาถึงนะไม่ธรรมดาเนี่ย อุ้ย ภาพหลังจบสวยมากเลยเป็นรูปหญ้านะครับผมโอ้โห GG ครับผมเล่นดีทุกคนเลยนะมันเอา recharge เร็วมากับ เหงยหน้าเร็วขึ้นมานะครับผมหายเหนื่อยเร็วเนาะ ก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ในการอัปเดตครั้งใหม่ล่าสุดของ Dead by Daylight Mobile เวอร์ชัน 4.2 นะครับผม ก็ GG ไปครับผมตอนนี้ ตึงๆไปหน่อย จริงๆจะออก 4 คนได้แหละถ้าเพื่อนเราไม่ทราบตอนหลังๆเกมนะ โอ้โห ประสบการณ์ตัวละครขึ้นรัวๆมีโบนัสด้วยครับผม เอาว่ะ เอาปลาหินมา โอเคครับผม ก็จะประมาณนี้สำหรับการอัปเดตครั้งใหม่ล่าสุดนะครับผม ก็ถ้าใครชอบนะครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกเลย สำหรับวันนี้นะครับผม dew drts ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม
行こう。行こう。